ฮัลโหลค่ะหมอสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า จะถามหมอสองอ่ะคือเมื่อกี้โทรไปแล้วพักหนึ่งอ่ะหมอ
ใครเอ่ย
สองแนะนำให้ถ่ายรูปไว้ใช่ปะล่ะคะ
ใครอ๋อแม่ แม่อะไรนะ
แม่คำนึง
อ๋อแม่คำนึงจ้าพอดีหนูติดอีกสามสี่สายเลยอ่ะจ้ะ
อ่ะ อ๋อจะถามว่าที่ส่งให้ไปแล้วมีเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะเดี๋ยวดูหนูเห็นแล้วค่ะแต่ยังไม่ทันพิมพ์ตอบเนาะเป็นมีภาวะเรื่องตับค่ะ
เรื่องตับ
แม่คำนึงนะตับเนี่ยมีปัญหาแน่นอน
จ้ะ
เพราะหน้าโซนขวานี่ มันทรุดลงไปแล้ว นะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วรอยที่ลิ้นเนี่ย มีปัญหาเรื่องไตหรือยังคะเนี่ยฝ้าข้างในโคนลิ้นหนามากเลย ฉี่ดีไหมคะ
มันก็คงจะเป็นอะไร
จ้ะ
ที่ว่าเวลาเรากินยาแก้ปวดมากๆมันจะเหมือนจะออกจากบวมๆอะ
อ่าใช่บวมแล้วก็หมอก็ หมอก็สอนให้กินยาให้กินน้ำน้อยๆอะ
ให้กินน้ำน้อยๆไงคะ
ใช่ไหมใช่ไหม กลัวน้ำท่วมปอดหรือเปล่า
มัน ก็ ยังนะหมอไม่ได้ไปตรวจโรงพยาบาลเลย
ยัง อ๋อยังไม่ได้ตรวจเลยแต่ตอนนี้ลิ้นน่ะที่ลิ้นน่ะมันโชว์นี้นะคะเรื่องตับนะ
เพราะว่า ใช่ ค่ะ
ตับนอนดึกหรือเปล่าคะคุณแม่
นอนไม่ดึกหรอก
นอนไม่ดึกแต่ ทำอาชีพอะไรคะนั้นหนูถามก่อน
ทำอาชีพ แม่ค้ากับเกษตรกรค่ะ
อือฮึ แสดงว่า ทำสวนเองใช่ไหมเนี่ย มือฉีดยา
ทำทำ
ฉีดยาพ่นยาหรือสัมผัสเคมีด้วยนะเนี่ย
เมื่อก่อนทำอยู่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้หยุดแล้วไม่ได้ทำ
ก็นั่นแหละเมื่อก่อนแต่มันฝังอยู่ในตับเราแล้วไงเนี่ย
ใช่ แล้วมันมีภาวะตรงที่ตอนเนี้ยมันอาการมันคือมันร้อนเหมือนร้อนจากข้างในอ่ะเหมือนเป็นเราเป็นใบทองงั้นอ่ะ
อ่าอายุเท่าไหร่คะ
58
อ่าใช่ถ้าเกณฑ์อายุนี้ยังใช่ค่ะวัยทอง
แล้วเราเคยเป็นไอ้นี่มาก่อนไงไอ้
แต่
อะไรไทรอยด์เป็นพิษน่ะ
นี่ไงหนูกำลังจะบอกว่าตรงลิ้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องหัวใจด้วยนะ
เรื่องหัวใจด้วย
หายใจดีไหมตอนเนี้ย
หายใจรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ แต่ทำอะไรแล้วมันเขาจะเหนื่อย
ก็นั่นแหละก็รอยเห็นลิ้นไหมที่รอยลึกๆนั่นน่ะคือตำแหน่งหัวใจ
อ๋อ
เออที่ว่าเหนื่อยๆนี่แน่ หัวใจมันแต่ปอดนิดๆหน่อยๆเนี่ยหัวใจกับปอดมันใกล้กันค่ะลิ้นที่โชว์อ่ะ
อ๋อ
อืม เหนื่อยหน่อยเนาะแล้วมีเคยฉีดวัคซีน
อะไร
mRNA ไหมไอ้วัคซีนโควิดอ่ะ
โอ้ ฉีดอะสิฉีดมาสองเข็มพอฉีดแล้วเหมือนร่างกายทรุดไปหมดเลยอะ
อ่าแสดงว่าฉีดตัวแรงชื่ออะไรคะตัวที่ฉีด
ไอ้อะไรอะ ฉีด
แอสตรา
แอสตราแอสตรากะไอ
อ่านั่นแหละ ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
เอ้ยตัวแสบเลยทั้งคู่
นั่นแหละพอฉีดปุ๊บนะแข้งขาอ่อนแรง
นั่นแหละ นั่นแหละ
คือทำอะไรไม่ค่อยไหวตั้งแต่นั้นมาเป็นเรื่อยเลยเป็น
กระเสาะกระแสะเลยฮะ
นั่นแหละกระสอบกระแสมาเรื่อยเลย
ใช่ค่ะเนี่ยเยอะค่ะหนูเจออย่างนี้เยอะนี่โอ้โห
เนี่ย
เมื่อวานนี้ของป้าดีนะก็อย่างละหนึ่ง นะเมื่อวานนี้อ่ะแอสตราสองไฟเซอร์สองเลยอย่างละสองเลยน่วมไปหมด
ค่ะ ไม่ฉีดได้ฉีดแค่สองเข็มพอเขาใช้ไปฉีดอีกบอกไม่เอา
น่วมเลยคนนั้นเป็น10โรคไง
นั่นแหละก็คือโรคสารพัดโรคเลยเข้ามา
อืม ใช่ค่ะ
นั่นแหละแล้วความจำก็เหมือนเบอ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 ไปเลยอ่ะ
ใช่มันไปเขาเรียกมันมีตัว คือมันเป็นการฉีดเชื้อเข้าไปในตัวเรานะคะทำให้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยภูมิคุ้มกันลดลง
นั่นแหละ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะป่วยกระเสาะกระแสะแล้วก็เหมือนมึนๆอึนๆความจำไม่ดีเพราะว่ามันลิ่มเลือดไปอุดตัน
ก็คือ นั่นแหละ นั่นเลยอย่างนั้นเลย นั่นแหละเป็นอย่างนั้นเลย
ลิ่มเลือดมันไม่ใช่แค่อุดตันแค่ในเส้นประสาทสมองนะมันสามารถอุดตันที่หลอดเลือดหัวใจด้วยเพราะว่ามีคนน่ะ ก็เสียชีวิตด้วยลิ่มเลือดอุดตันหัวใจค่ะหลอดเลือดหัวใจ อ่ะ
นั่นแหละ
อาจารย์หมอสองก็โดนค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะฌาปนกิจไปเรียบร้อย
ก็ เลยพอดี วันนั้นกดไปดู TikTok เจอหมอสองพอดีก็ติดตามมาเรื่อยๆแล้วก็ทีนี้ก็จะเข้าก็เข้าไม่ถูก
โอ้ย ก็ต้องกดติดตามหรือไม่ก็เวลาหาไม่เจอพิมพ์ค้นหาเลยว่าหมอสองชีวาสุข เนาะเดี๋ยวมันก็จะขึ้น
ก็เลยเบอร์เพิ่งจะได้เบอร์เมื่อคืนนี้ถึงได้โทรเข้าไป
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากโอ้โหนี่ FC จังหวัดไหนคะเนี่ย
จังหวัดอ่างทองค่ะ
อ๋ออ่างทองจ้ะอ่างทองก็มีเยอะอยู่อ่างทองสิงห์บุรีนะคะ
อ่า ก็เลยจะปรึกษาหมอนี่แหละเพราะว่ามันรู้เหมือนเราทำอะไรไม่ไหวเลยเดี๋ยวนี้
อือหือมีผลเลือดไหมคะ
ไม่มีก็เราก็คือไปตรวจนะพอตรวจปุ๊บนะหมอที่โรงพยาบาลเขาก็จะให้โรคเรามาเกลียดกินยาเยอะ
อืมหนูเห็น
พอกินแล้วก็กินตลอดไง
ใช่แต่หนูเห็นไอ้ตัวที่ลิ้นเนี่ยมีปัญหาก็คือเรื่อง หัวใจเนาะหัวใจหายใจเหนื่อยแล้วมีตื่นเอางี้งั้นหนูถามก่อนตื่นเช้ามามีมึนตึงท้ายทอยไหม
ไม่มี
อืมแต่ยังไม่ไปเจาะเลือดเนาะแต่ถ้าอาการแบบเนี้ยเจอไขมันในเลือดแน่
อยาก
อย่างนี้ใช้ชุดสามช่าดีกว่า
แต่ นั่นแหละก็คือเราอยากจะกินยาแผนโบราณเราไม่อยากกินยาแผนปัจจุบันไง
ค่ะ
เพราะว่ากินแล้วเขาไม่ให้เราเลิก
เออเลิกไม่ได้โอ้ย
ใช่
ป้า
เพราะว่า
จะเรียกป้าเรียกพี่ดีเรียกแม่คำนึงเนี่ยรู้ไหมเมื่อเช้าเนี่ยคนเป็นเบาหวานอ่ะ เออกิน กินสมุนไพรหมอสองอาทิตย์เดียวน้ำตาลปกติเลย
อ่า
เออ
ก็
คือเขาไม่สูงมากไงคะ
ก็คือ อ่าก็ตอนนี้ที่ไปตรวจมาเบาหวานไขมันที่ไม่ใช่ไขมันไม่เคยตรวจเลยนะแต่เบาหวานไปตรวจมาแบบตรวจตามหมู่บ้านนี่นะ
ค่ะ
ไม่เป็นแล้วก็ เคยเป็นไอ้ไทรอยด์เป็นพิษใช่ป่ะเขาให้ไปกลืนแร่ไปกลืนแร่กลับมามันก็ไม่เป็นอะไรแล้วเขาก็จะให้เรากินยาไอ้นั่นอะความดันมาตลอดเลยเราก็ไม่กินไงก็คือเราปกติแล้วเราวัดของเราปกติแล้วเราเลิกเองเขาก็ว่าไง
ค่ะ อืม อ่าอ่าใช่ค่ะ
เออก็เลยไม่อยากกินเลยไม่อยากกินหมอโรงพยาบาลบ้านเราไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
อืม ไป ไปก็ได้โรคเพิ่มนะเนี่ย
อันแน่แล้วก็เป็นตะคริวไปหาหมอก็ได้แต่แคลเซียมมาโอ้
อืม นั่นแหละแคลเซียมมันไม่ใช่แคลเซียมธรรมชาติแคลเซียมธรรมชาติกินต้มขาไก่ซุปเปอร์เอา
นั่นแหละ
กินผักขมบ้างผักขมมันมีธาตุเหล็กมีอะไรมันก็ช่วยให้สร้างเม็ด
ก็
ถ้าเลือดเราแข็งแรงรู้ไหมคะถ้าเลือดเราแข็งแรงเนี่ยเลือดมันจะเป็นตัวสร้างไขกระดูก กระดูกเราจะไม่พรุนแล้วถ้าเราไม่กินยาเคมีเยอะกระดูกเราไม่มีทางพรุนกระดูกเราจะแข็งแรงออกกำลังกายนิดหน่อย
อ่า นี่อ่ะ ก็คือ
ตามวัย
ก็เนี่ ยทุกวันเนี่ยไม่ไปกินไม่ฉีดเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนส่งลูกเรียนน่ะฉีดยาฉีดยาแก้ปวดมาตลอดเลย
ใช่ อ๋อค่ะ
ขาก็ปวด หลังก็หมอบอกเป็นไอ้นี่อะไรอะหมอนรองกระดูกทับเส้น
อือหือ
แต่ตอนนี้หลังอะไม่เท่าไหร่ก็คือไปนวดมาประจำหมอนวดที่นั่นเขาก็บอกว่าไม่ให้ไปฉีดยาไม่ให้ไปฉีดยาไอ้เนี่ย
ค่ะ
ที่เข้ากระดูกอะไอ้ โรคกระดูกอะ เขาบอกว่าเส้นมันเสียหมดแล้ว
ค่ะ อืมก็นั่นน่ะดิ
นั่นแหละ มันเส้น
ไม่หนู อ่าหนูอ่ะหมอสองเนี่ยจากประสบการณ์เนาะคุณแม่ก็เสียไปแล้วอะนะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราไม่รู้เนาะเราก็เด็กๆอะแม่ก็กินกินยาเก่งจัง
ฮะ
ตอนที่จัดงานแล้วก็เผาอะเนาะ กระดูกผุหมดเลย
นั่นแหละ
ของแท้เลยเห็นกับตาตัวเองเลยเก็บตอนช่วงเก็บอัฐิอะเนาะ ผุเป็นรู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 เหมือนในเนี่ยเหมือนปะการังอะ
เออ
เออแบบนั้นนะคะ อืม
เลยว่าตอนนี้เราส่งจบลูกจบไปหมดแล้วละเออเราหายาแผนโบราณในกินดีกว่าไม่อยากกินแผนปัจจุบัน
อือหือ
นั่นแหละ ก็เลยว่าจะถามคุยกับหมอสองว่าเราจะต้องรักษายังไง
รักษายังไงตอนนี้นะถ้าถามหนูเนี่ยเอาชุดสามช่าไปชุดสามช่าไปลดไขมันลงก่อน
ได้ได้ได้
ลดไขมันลงก่อนเพราะหนูดูลิ้น คุณแม่คำนึงเนี่ยลิ้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีฝ้าขาวมากนัก คือยังพอจะฟื้นฟูได้ตับอะ
อ่า
ตับกับถุงน้ำดีอะไรเนี่ยพอจะฟื้นฟูได้แต่เรา ดื่มชาตัวเนี้ยมันจะล้างถ้าเลือดเราสะอาดเนี่ยสารพิษมันก็ออกไปด้วยมันสร้างเม็ดเลือดใหม่ดีๆขึ้นมานึกออกไหมคะ
จ้า จ้าจ้าเข้าใจ
อ่า แล้วก็เราดูแลตัวเองดีอยู่แล้วเราก็ไม่อาบน้ำดึกกินข้าวเสร็จก็ถ้าไม่เผ็ดนักก็อย่าเพิ่งดื่มน้ำเยอะนะเดี๋ยวน้ำย่อย มันจางไปมันจะย่อยอาหารไม่ดีถ้ามันย่อยได้ดีเนี่ยเราก็จะลดความเป็นกรดลิ้นจะเป็นฝ้าน้อยลงดื่มน้ำน้ำหนักตัวเท่าไหร่คะตอนนี้
อ่า น้ำหนักตัว70เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ด
72.2ความสูง 150อ้วน
72 อ่ะดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยนะวันละ2 ลิตรครึ่งดื่มได้ไหมคะ
อ๋อ
เนี่ย
ก็ต้องพยายามเพราะว่าทุกวันนี้ดื่มไม่มากเลยนะ
เราต้องพยายามเลย นั่นน่ะดื่มไม่มากนี่หนูจะบอกนะ แม่ดื่มน้ำไม่มากมันก็เลยทำให้เลือดอ่ะหนืด เลือดหนืดปุ๊บมันปั๊มไม่ไหวอ่ะความดันมันก็ถึงมานะมันตึงท้ายทอยไง
อ่า
นั่นแหละลองดื่มน้ำให้ได้วันละ3 ลิตรให้หนูดูดิ เนาะ กินไอตัวชาเนี่ยอย่างน้อยอ่ะถ้าใช้สัก3 ซองก็ได้ไปแล้วลิตรครึ่ง อีกลิตรครึ่งก็ ดื่มน้ำทั่วไปก็ได้ นะคะเพราะว่าอาการขนาดนี้หนูยังไม่จ่ายยาต้มนะ
จ้ะ
เอาแค่ยาเม็ดแล้วก็ ชาชงไปนะคะเอาชุดสามช่าน่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะได้
ท้องผูกไหมคะ
ไม่ผูกค่ะ
โอเค
แต่มันจะว่าไม่ผูกเลยบางวันมันก็ผูกบางวันก็ไม่ผูกเลยบางวันก็
อ่าไม่
นั่น
เป็นไรถ้ากินชุดนี้กินชุดนี้ก็ไม่ผูกแล้วค่ะ
มันก็ไม่ปกติ จ้ะ
ถ้าไม่ผูกมากอ่ะกินชุดนี้มันก็ระบายฉี่ได้ดีนะคะแล้วก็ถ่ายได้นะแต่ไม่ได้ถ่ายเยอะๆแต่ถ้าธาตุหนักมากต้องจ่ายยาระบายเพิ่มแก่ชุดนี้ก็แค่1,380นั่นแหละทั้งเดือนเลยกินไปเลยทั้งเดือน
จ้ะ อ๋อ จ้ะ
นะงั้น
จ้ะ
คุณแม่คำนึงพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาในแชทให้หนูหน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวหนูจะ
จ้ะ
ส่ง เลขบัญชีไปให้แล้วส่งรูปยาไปให้เนี่ยส่งเลย
จ้ะ
จะได้รู้ว่าเป็นยาตัวไหนนะ
จ้ะ
จ้ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ
จ้ะ จ้ะ
เป็นนิดเดียวเป็นไม่เยอะหรอก กินสัก2 ชุดก็หายหมดแล้ว
อ่าจ้ะ
จ้ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้ส่งชื่อไปที่ไหนนะ
เนี่ยในไลน์นี่แหละ
ในไลน์
จ้ะ
อ่าจ้ะ
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะคะ
อ่า ค่ะจ้ะจ้ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ แสดงว่ามีคนอื่นฟังอยู่ด้วยรอดูผลกันนะแต่เขาคงเคสอย่างนี้เยอะๆค่ะเยอะเยอะมากชุดเขาเรียกชุดยอดฮิตของ ชีวาสุข จริงๆ คนเป็นโรค NCD เรื้อรังเยอะ NCD เรื้อรังก็คือโรค เขาเรียก ไม่มีเชื้อโรค แต่ป่วยไม่หายสักที แล้วก็ กินยากันมาหลายปี บางคน15 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปีก็ยังเคยเจอ แต่น้ำตาลก็ยัง300 กว่าอยู่อย่างนั้น ก็หันมาใช้สมุนไพรกันหมดแล้วนะคะ ชุดสามช่าก็มันคุมได้ตั้ง3โรค นะคะ แต่มันช่วยได้ถึง 5 6 7 โรคเลย เบาหวานความดันไขมัน3โรคนี้เป็นหลักหมอ สองถึงจะตั้งชื่อเขาว่าสามช่า เพราะมันจะ มาเป็นเซตมาเป็นจังหวะ <laughs> นะคะ ส่วนทำไมมันช่วยได้หลายโรคก็เพราะว่าพอเราปรับได้ตรงนี้เบาหวานไขมันความดันลดลงปุ๊บเลือดสะอาด ก็ได้ เรื่องเพิ่มเม็ดเลือดแดงได้จากตัวชานะคะ เสร็จปุ๊บอะไรดีภูมิคุ้มกันดี เลือดดีน้ำเหลืองดี ขับถ่ายดี ท้องไม่ผูกมันก็ไม่เป็นอย่างอื่น พอเลือดดีปุ๊บสร้างไขกระดูกกระดูกแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมุนไพร เราไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะของชีวาสุขของแท้แน่นอน บทสดใหม่ ตอนนี้คุณหมอลงมาไม่อยู่ ต้องวิ่งไปรับสมุนไพรให้หมอสองนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นะคะ ไม่ได้แค่เป็นห่วงแต่เป็นหมอหมอสองค่ะ